สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ Hutton Channel เช่นเคยนะครับวันนี้เรามาอยู่กับทาร่านะครับผมซึ่งจะบอกว่าทาร่าตาเนี่ย อ่าสามารถสู้กับอ้อยได้แบบว่ามันจะสวนได้อะเออเวลาที่อ้อยเข้ามาแบบปาดเราแบบฟุบฟุบเข้ามาข่วนเราอะเราจะสามารถสวนได้
อาวุธแต่ละชนิด ข้อเสียต่างกัน
นะครับซึ่งกด ulti ปุ๊บหมุนปัดเลยนะครับแล้วก็อีกหนึ่งตัวเราสู้กับ Astrid ได้แต่ว่าถ้า Astrid ออกมูลา ตัดเลือดเมื่อไหร่เราสู้แทบไม่ได้เลยนะครับผมเออต้นเกมเราก็ยังได้อยู่ประมาณนี้นะครับ
ตอกตะปูย้ำลง
ส่วนเลนที่เหลือเราก็สามารถเก๊งห้าไฟห้าตามยถากรรมของเลยเอ้ยตามยถากรรมของเราเลยนะครับ เรามาเริ่มกันเลยต้นเกมไม่ต้องเล่นกับเขานะครับหรือว่าเล่นได้แต่ว่าอาจจะรักษาชีวิตตัวเองเล็กน้อยนะครับ แอซิมก็จะมี
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ในเรื่องของ skill สอง พุ่งเข้าไปแล้วก็เจาะเราหนึ่งทีมันจะมีเกราะขาวขึ้นมาช่วยเขานะครับในการที่เราปั่นเขาเข้าไปมันก็จะ
ข้าคือผู้เชี่ยวชาญด้านการออกอาวุธ
รู้สึกว่าเอ้ย เสียเปรียบในช่วงต้นเกมนะครับ นี่มาช่วยป่าฟาร์มนะครับแล้วก็กระโดดออกเลย แล้วก็จะไม่ได้ อี เอ็กซ์ พี นะแต่ว่าป่าก็รับ อี เอ็กซ์ พี เต็มไปเลยอันนี้ช่วยเพื่อนนะครับช่วยเพื่อนฟาร์มให้เพื่อนออกป่าเร็วขึ้น ออกก่อนแบบหนึ่งนาทีครึ่งอ่ะอ่ามันจะดีกว่านะครับ
โจมตีมีค้อนก็จะมีหนทาง
ไปได้มังกรเล็กไปซะละ ต้นเกมยอมยอมให้เขาไปก่อนแค่ถึงเลเวลสี่ปุ๊บเราจะใส่แบบใส่นัวเลยเนี่ย พลาดที โอ้ flicker นึกว่าเอาระเบิดมาผมก็ไม่กล้าเข้าสุด <laughs> บางทีแบบลืมลืมเช็ค spell นะครับว่าเขาเอาอะไรมา
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี การต่อสู้ไม่จำเป็น
โอ้ดูเหมือนจะเข้าไม่ได้แล้วโอ้ซาตู่มา
แค่ธรรมดา
เลเวลสี่นี่เอาลงแทบทุกตัวเลยนะครับซาต้าเมื่อตัวจะแข็งสักเท่าไหร่โอ้โหเก็บ stack ห้า แรงโคตรนะครับ
Dragon and Slayer have appeared.
ดักดักตัดเลือดซาต้าก่อนเลยดักซาต้าเออเสีย ulti เนี่ยครับ
Dragon has been
แต่ ulti อันนี้เขาจะ cooldown ค่อนข้างที่จะวนมาไวหน่อยนะครับ ไม่บินแบบบินแบบเต็มสูบ โอเค กลับเลนเลย ตอนนี้เราไปวุ่นกับแอซิดก่อนแล้วกัน
Enemy has been defeated.
อ่า อ้อยอยู่ด้านบน โอเค เอาบัฟฟ้าไปนี่ครับ ซาตาก็ไปเวททอนว่ะ เอ้ย ไม่ใช่ทอน มันหน้าคล้ายๆทอนแต่มันคือเคน
An ally has been defeated.
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
บางทีเห็นแบบ เอ้ย เอาทอน เอาไม่ใช่ เคนนี่ว่า เคนนี่ว่า อ่า ถอยเลยเพื่อน น่าจะกระโดด ปั่นคืน อ้อยมารับอ้อย รับอ้อย รับอ้อย เออ มาตีผม นั่นแหละครับผม
Have defeated an enemy. An enemy has been defeated.
โอเคด้านหลังตายหมดแล้ว เลยก็สวยอยู่นะครับ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ประมาณนี้เวลาที่อ้อยมันโหนมาอะไรอย่างเงี้ย เราสามารถรับหน้าให้เพื่อนนะครับ เพื่อให้อ้อยเนี่ยมันติดสลิงกับเรานะ แต่ว่าบางทีอ้อยมันอาจจะกระโดดไปหาเพื่อนเราได้ด้วย skill หนึ่งแล้วมันสวนสลิงปุ๊บมันก็จะมี skill หนึ่งที่สามารถกระโดดได้อะไรอย่างเงี้ยเออแต่ แรกๆอ่ะเอาไว้กันให้เพื่อนก่อนเอาตัวไว้กันให้เพื่อนเลยนะครับ เมื่อได้ติดเราแล้วเราก็มี ulti สวนเข้าไปเลย มันแรงนะมันแรงแต่ว่าใช้กระทาร่าไม่ได้นะอ้อย ถ้าใครดูใน เอ พี แอล อ่ะ ในการแข่งจะเอาทาร่ามาสวนทันทีนะใครเล่นอ้อยอ่ะเออผมผมนั่งดูอยู่นะผมศึกษาอยู่นะครับ เดี๋ยวมาช่วยเพื่อนกันเล็กน้อยเพื่อนโดนเวท เดินมาข้างหลังอย่างงี้ปาดไม่โดนนะ แล้ว ตามสุด ทอนเอ้ยไม่ใช่เคน <laughs> เคนเออแทงให้เอาเลยเพื่อนเออ
Has been defeated.
ไปเปลี่ยน skin เป็นแบทแมนไปมันจะได้เรียกแบทแมนจะได้เรียกทอน
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
เดี๋ยวต้นเกมเรายังพอที่แบบเล่นกับแอชชิดได้ยื้อนู่นยื้อนี่นะครับ เดี๋ยวตอนที่เพื่อนๆลองสังเกตดูเขาจะเอาตัดเลือดมาแล้วออกมูลานะครับผมจะเริ่มสู้ไม่ได้แล้วเออ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
นี่ครับมาแล้วมาอีกแล้วครับ พลังมังกร เจอพลังแท้งเข้าไป นี่คือ assassin ที่เลือดเป็นหมื่นผมอย่างชอบเลยคอมเมนต์ นี่คือ assassin ที่เลือดเป็นหมื่น ใจเย็นเอา
An ally has been defeated.
หังว่า What happened bro What happened my bro เอาละครับตอนนี้เริ่มที่จะกดอันตีสวนครับเพิ่มพลังไกอามาพลังไกอา พลังไกอามาแล้วเดินโอ้ยยังปาดถึงนะครับ นี่ต้องถอยเลย flicker เลยครับ
เลน Dark ของเราถูกโจมตี
An ally has been defeated.
เลี้ยงเลือดให้ เวลาต่ำต่ำต่ำที่สุดที่พอรับไหวพอนะครับเออแล้วเราก็กดอันติสวนไปเลย
An enemy has been defeated.
ประมาณนี้ อันนี้เรารับเลนได้ทั้งป่าทั้ง offlane นะครับอันนี้เราคือแบบกำไรแล้วนะครับดาร์มากำไรแล้ว เข้าสู่โหมดคลั่งเข้าสู่โหมดคลั่ง เล่นกระสุนเล่นกระสุนใส่ต่อเข้าสู่โหมดคลั่ง ต้องถอยก่อนอันนี้ต้องถอยก่อนอันนี้ต้องถอย ก่อน
Ally has been defeated.
อย่าบอกนะว่าทะลุ ทะลุมา
Kill.
ออกไกอาร์ก่อนแล้วออกโหเขาเล่น offlane ไม่ได้ฮะเขาไปเล่น ด้านบนแล้วนะครับ โอ้ยได้ triple kill ไปเลย
An enemy has been defeated.
ตอกตะปูย้ำลง
ทุบ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ขอเออสี่สิบหกบาทเลยนะ สี่สิบสี่สิบหกบาทเลยนะ สี่สิบหกบาทเลยนะสู้ต่อสู้ต่อ
Tower has
เอาแล้วเพิ่มพลัง
destroyed.
มันเอาอีกแล้ว มัน flicker ยัดเพื่อดูดเลือดคืนสู้ต่อครับสู้ต่อครับ
Shut down.
อ้าวก็ตัวไปโดนไปกันปานมันกด off โอฟ อุละเสียวเสียว
ระวังพุ่มไม้ด้วย
หมุน โอ้ยสุดจริงว่ะ มีกด ulti แบบว่า ulti flick เพื่อที่จะไม่ให้กลับครับเพื่อที่ไม่ให้กลับเคน นายเก็บงานเลยเพื่อน เราแบบเชื่อใจนายเออมันไม่มี ulti แล้ว
Been defeated.
เราก็มาเช็คว่าเขา พิมพ์อะไรกันบ้างนะครับมีปะทะคารมกันเล็กน้อย ปะทะคารมกันเล็กน้อยปะทะคารมกันเล็กน้อย
An ally has been defeated.
พลังมังกร เคนพลังมังกรเอ้ยไม่โดนมันจะเสี่ยว ผมว่า เกราะสะท้อนดีกว่าเออ ผมคิดว่าเราเราโดนข่วนหรือว่าโดนแอทิด
ฝากดูแลป้อมด้วย
ตีค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ
เลนกลางระวังด้วย
อารมณ์คล้ายๆกับ ดี วี เอส อ่ะเออตีตีเราตีเราตีเราเราก็จะแบบสวนด้วยเกราะสะท้อนทันทีเลยนะครับ patch นี้เกราะสะท้อนดีมากนะครับ
แค่ท่าธรรมดาก็เพียงพอแล้ว
รู้สึกว่าสะท้อนแรงกว่า patch ก่อนเลย มาต่อครับ นี่ทั้งวันเราก็จะอยู่แบบนี้นะครับ ทั้งวันเพิ่มพลัง
Ally has been defeated.
เพิ่มพลัง รู้สึกว่าโดนตัดเลือดแล้วนะครับ เริ่มสูสีละ เริ่มสูสีโดนตัดเลือดเริ่มสูสีละ แต่ยังปัดได้อยู่
Ally has been defeated.
แต่ยังปัดได้อยู่
An enemy has been defeated.
ฮึบตกมาฝั่งนี้
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
เดี๋ยวรอ wave ต่อไปเราจะกดดันเขาต่อนะครับ ulti เขาเนี่ยมาช้ากับเรานะครับ ช้าแล้วไงครับโอ้ช้าแล้วก็ไปเลยครับผม ช้าแล้วไปเลยครับผมโอ้โหชิบหายละ กด ulti สวน รับได้อยู่ยืนเป็นปีจังหวะนี้ยืนเป็นปี พอแล้ว พอแล้ว ซาต้าจะมาด้วย ผมเห็นเลนกลางมันโผล่มาด้านนี้แล้ว รีบกลับก่อนเลย เดี๋ยวดูทรงตอนนี้เราต้องสลับแล้วนะครับผม อ่าเพื่อนบอกให้สลับแล้วนะครับ หาตีกันโอ้โหแต่ตีเยอะมากตรงนี้ ตีเยอะมากตรงนี้ ต้องกด flicker ออกมาก่อนเลยนะครับ แล้ว ulti มานะครับ ปาดต่อ ปาดต่อไม่รอแล้ว ถอยดีกว่าเพื่อนหมดแล้วหมดทุกอย่างแล้วหมดทุกอย่างแล้ว เอาละซาต้า stack ห้า stack ห้าครับแต่ยังยืนอยู่แต่ยังยืนอยู่ ปั่นเออ
ตอกตะปูย้ำลงไป
ตอกตะปูย้ำลงไป
Your team has destroyed
ทำให้เลือดโลไว้นะครับแล้วก็ใส่กันต่อครับมาตรงนี้ก็ใส่กันต่อเลยเจอเลนกลางก็ใส่กันต่อครับ เดี๋ยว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  ก็ประมาณนี้นะครับช่วงในต้นเกมเนี่ยก็ ตอนนี้ได้เราเชียวช่วงในต้นเกมอ่ะ เรา รับป่าให้ได้รับ off ให้ได้นะครับนี่คือ กฎอย่างหนึ่งที่ยืน offlane นะครับ
ก็จะมีหนทาง
รับอ้อยให้ได้ รับ offlane ให้ได้แค่นี้เราเล่น offlane สบายแล้วแล้วก็ให้เพื่อนๆเนี่ย อ่าได้เล่นสบายเหมือนกันนะครับ แบบ gank เลน off ไม่ได้มันก็ต้องไปทำเลนอื่น ประมาณนั้น
Your team has destroyed a tower. An ally has been defeated.
มันนัวว่ะตรงนี้มันนัวว่ะ ต้องไปทำเลก่อนนะครับ มันก็จะแนะนำผมผมจะแนะนำเพื่อนๆแบบเล่นง่ายด้วยใน rank นะครับถ้าใครแบบอยากไต่ rank สูงๆหรือว่าอยากลอง rank ตึงๆนะครับลองดูนะครับตัว meta นี่ มันเป็นตัวที่แบบแก้ทางได้เยอะนะ patch เนี้ย รู้สึกว่าเล่นได้หลายตัวเลยนะครับ ไม่แบบซ้ำจำเจเนี่ยมันก็ได้ ถามว่าจำเจใน patch นั้นมันก็จำเจนะครับ
ข้อดีและข้อเสียต่างกัน
แต่ละ patch แต่ละ patch มันก็จะมีฮีโร่ที่ เล่นได้ใน patch patch นั้นนะครับ ปั่นเจอหน้าก็ปั่นต่อ เขาอยู่ล่างกันหมดนะครับผมถึงกล้าเล่นผมถึงกล้าเล่นกล้าเล่นครับ กล้าเล่นครับ กล้าเล่นครับกล้าเล่นครับ ulti สวน ต้อง flicker ออกไปจ่าย flicker อีกแล้วนะครับ
Been defeated.
หลังมาเยอะ แล้วยังมีล็อกชิลที่เล่นได้อยู่ ล็อกชิลที่เล่นได้อยู่ คือปากกันทั้งวันอะ เฮ้ย ชิบหายแล้วสัตว์ วิตายว่า โอ้ my god เชื่อ โอเคตอนนี้ผมจะขึ้นกายภาพอีกสักหนึ่งอันนะครับของการกายภาพเออเนี่ยขึ้นเป็น อ่าอะไรวิววิวนะโอดินวิวนะครับตอนนี้ขอซัวกันก่อนขอซัวก่อนซัวก่อนดูดูเหมือนจะสู้ไม่ได้แล้วสู้ไม่ได้แล้ว late game late game สู้ไม่ได้แล้วนะครับแต่ก็ต้องมีเพื่อนมาช่วยกันเล็กน้อย มูลา มูลาตัดเลือดนะครับแอทิด ผมเคยเล่นอยู่นะมันเอาแบบ ตัวแท้งๆเนี่ยลงได้เหมือนกันแค่ออกสองชิ้นเนี่ยเถื่อนมากนะ
ก็เพียงพอแล้ว
รับอยู่ยังมีร็อกชิล รับนายเพื่อน รับนายเพื่อน ยืนเออให้มันกระจาย damage สำหรับซาต้าแล้ว รับให้เพื่อนต่อ ยังกดล็อกชิลยื้ออยู่ เอ้ยออกมาก่อนจังหวะนี้ไม่ไหวแล้วนะครับ เติมเลือดก่อนน่าจะเสียป้อมหรือเปล่าไอ้ไม่เสีย เอลสูซูมของด้านซาต้าไปนะครับร่วงไปเลยนี่แล้ว double kill นะครับผม ผมกำลังคิดอยู่ว่าเราจะออกอะไรดีถ้าโดนตัดเลือดผมคิดว่าเราออกเป็นจี้เขียวไปเลยนะครับ เราพวกได้พวกเกาะกายภาพเยอะแล้วนะครับหรือว่าถ้าเรารับซาต้าตอนนี้ไม่ไหวจริงๆเขาออก Staff of Null มาแล้วเราก็สามารถเปลี่ยนจากไกอาเป็นออฟเอ้ยไม่ใช่เป็นออฟเป็นทอยได้นะครับ เรื่อยๆแล้วก็แบบ ปั่น ไม่ใช่โอริโอก็ปั่นได้ หลัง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 เอาหลังก่อนเอาหลังก่อนเอาหลังก่อน เอาหลังก่อนตัวแทงเดี๋ยวค่อยว่ากันเราเอาหลังก่อนพวก fighter หลุมไว้ก่อนนะครับ ulti วิลีเลือดแบบ น้อยจัดอะ ดูดไม่ขึ้นเลยอะ ออกก่อนเล็กน้อย ออกก่อนเล็กน้อยแล้วมาต่อกันเพราะว่าเรามีล็อกชิลเรามาต่อยืนให้เพื่อนก่อน มันครับมันครับเกมนี้ เฮ้ยเนี่ยอุ้ยแล้วดู combo นี้ครับเอลซู เอาปืน shotgun ไปกินก่อนแล้ว ulti ยัดนะครับ
เมื่อมีค้อนก็จะมีหนทาง
step อย่างได้ เป็นช็อตสวยๆหนึ่งช็อตนะครับ กราโตส คล้ายๆกับขาคารอสไม่ใช่ ไปเอาเพิ่มพลังลินดิสลินดงลินดิสเนี่ยเราได้หมด อันนี้แทงให้เพื่อนไปเนี่ยครับ เอสูตีบ้านเอสูตีบ้าน ถอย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 หมดแล้ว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 เขาจะเกิดแล้วเขาจะเกิดแล้ว ในเวลาที่สู้กันตรงหน้าป้อมเราก็เช็คได้นะว่าอีกกี่วิเขาเกิดอีกกี่วิเขาเกิดเราจะได้เล่นให้เพื่อนเราถูกนะครับ แบบคอเพื่อนด้วยว่าเอ้ยให้ถอยให้นู่นให้นี่ให้นั่นนะครับ
ข้อเสียต่างกัน
อันนี้เรามาแทงแทนเพื่อนไว้ก่อนมาโซนแทนเพื่อนให้ได้นะครับเอ้ยก็ได้นะครับ แต่อ้อยมันไปว่ะเพื่อน ตรงนี้อ้อยมันไป ผมฝาก ผมฝาก ผมฝากดูแลผมด้วย รับให้เพื่อนซาตากระจาย damage คุณละด็อก เหมือนจะล็อกซาตากลางอากาศนะครับ
Been defeated.
กดล็อกชิว
An enemy has been defeated.
อ้าวแล้วหมดตีครับ อยู่ดีก็หมดตี
Double kill.
อยู่ดีๆก็หมดตี
Your team has destroyed a tower.
ปั้น เดี๋ยวเรา slow slow ด้วยค้อน ปั้น มานะครับ บ้าคลั่งต่อ โหมดบ้าคลั่ง โหมดบ้าคลั่ง เออ
You have defeated an enemy.
เรียกได้ว่าแทบจะไม่ต้องกลับบ้านกันเลยนะครับ มันกันจัดเล่นทาร่าแทงให้เพื่อนเลยครับ ประมาณนี้นะครับ แผ่นนี้เพื่อนๆอาจจะเห็นทาร่าเยอะหน่อยเพราะว่าผมเอามาแก้ทางพวก assassin หรือว่า fighter ที่ดูดเลือดเยอะ เออ ดูดเลือดซะเยอะ หรือว่าตัวที่แบบเป็นตัวบางทาร่าไม่เข้าได้หมดนะครับผมใน patch นี้เก่งมากๆทาร่านะครับน่ะ กูว่าแล้วนี่ครับ ตึงจัด แอทิดเบส้มนะครับ นี่มูรามาสะตัดเลือดนะครับ นี่ก็เพื่อนๆสามารถดูแนวทาง item ของเขาได้ว่า เอ้ย สู้ประมาณไหน ออก item ประมาณไหน สู้กับทาร่าได้ late game นะครับผมก็ประมาณนี้แล้วกัน ถ้าใครชอบนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยสำหรับวันนี้ขอตัวลาทุกท่านไปก่อนเลยนะครับผม สวัสดีครับผม